ซุนดาร์ พิชัย ผู้นำที่สุขุมกับวิสัยทัศน์ที่เชื่อมเทคโนโลยีเข้ากับมนุษยชาติ ในโลกที่ผู้นำเทคโนโลยีมักถูกจดจำด้วยภาพลักษณ์ที่เปี่ยมด้วยสีสันและเสน่ห์แบบสตีฟ จ็อบส์ หรือความกล้าได้กล้าเสียแบบอีลอน มัสก์ ซุนดาร์ พิชัยกลับนำเสนอภาพลักษณ์ที่แตกต่างออกไป เขาคือผู้นำที่สุขุม ถ่อมตน และใช้ความคิดอย่างลึกซึ้ง การเดินทางของเขาจากเด็กชายผู้เติบโตในเมืองเจนไนประเทศอินเดีย สู่การเป็น ซี อี โอ ของ Alphabet บริษัทแม่ของ Google คือบทพิสูจน์ของความสามารถและวิสัยทัศน์ที่ไม่ธรรมดา เบื้องหลังการนำพาองค์กรเทคโนโลยีที่ซับซ้อนที่สุดแห่งหนึ่งของโลก คือชุดคำสอนและแนวคิดที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง ซึ่งไม่เพียงแต่กำหนดทิศทางของ Google เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงอนาคตของเทคโนโลยีและสังคมอีกด้วย หนึ่ง เอ ไอ First ปัญญาประดิษฐ์คือรากฐานของทุกสิ่ง นี่คือการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญที่สุด ภายใต้การนำของพิชัย เขาเป็นผู้ประกาศอย่างชัดเจนว่า Google ได้เปลี่ยนจากยุค Mobile First สู่ยุค เอ ไอ First แนวคิดนี้ไม่ได้หมายถึงการสร้างผลิตภัณฑ์ เอ ไอ ใหม่ๆ เท่านั้น แต่หมายถึงการใช้ เอ ไอ เป็นชั้นรากฐาน หรือ Foundational Layer เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ทั้งหมดฉลาดขึ้น และมีประโยชน์มากขึ้น เราเห็นผลลัพธ์ของปรัชญานี้ได้ในทุกบริการของ Google เช่น Google Photo สามารถค้นหารูปภาพจากคำว่า กอด หรือพระอาทิตย์ตกได้ Google Translate แปลภาษาแบบเรียลไทม์ผ่านกล้อง Gmail แนะนำการตอบอีเมลสั้นๆ หรือ Smart Reply Google Assistant เป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่เข้าใจบริบทการสนทนา บทเรียนนี้สอนว่าผู้นำต้องสามารถมองเห็นคลื่นลูกต่อไปของเทคโนโลยี และกล้าที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างทั้งองค์กรเพื่อโต้คลื่นลูกนั้นอย่างเต็มกำลัง สอง เทคโนโลยีต้องสำหรับทุกคน หรือ for everyone ด้วยรากเหง้าและประสบการณ์ส่วนตัวที่เติบโตมาในอินเดีย ซุนดาร์ พิชัยเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความสำคัญของการทำให้เทคโนโลยีเข้าถึงได้ หรือ accessible สำหรับทุกคนบนโลก ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อม หรือมีข้อจำกัดแบบใดก็ตาม ภารกิจนี้สะท้อนอยู่ในหลายโครงการ Android ระบบปฏิบัติการที่มุ่งมั่นจะเข้าถึงผู้ใช้งานพันล้านคนต่อไป หรือ The Next Billion User ด้วยอุปกรณ์ราคาประหยัด ผลิตภัณฑ์เวอร์ชัน Lite เช่น YouTube Go หรือ Google Go ที่ออกแบบมาให้ทำงานได้ดีบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ช้า และสมาร์ทโฟนที่มีสเปคต่ำ ความเรียบง่าย เขาเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดคือผลิตภัณฑ์ที่ซับซ้อนอย่างยิ่งอยู่เบื้องหลัง แต่เรียบง่ายที่สุดสำหรับผู้ใช้งาน ปรัชญานี้คือการสร้างเทคโนโลยีที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ซึ่งเป็นการขยายภารกิจดั้งเดิมของ Google ในการจัดระเบียบข้อมูลของโลก และทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ ให้มีความหมายลึกซึ้งยิ่งขึ้นในยุคปัจจุบัน สาม. นำด้วยความถ่อมตน และการสร้างฉันทามติ หรือ Leadership through Humility and Consensus ซุนดาร์ พิชัยไม่ใช่ผู้นำแบบเผด็จการที่สั่งการจากบนลงใต้ สไตล์ของเขาคือการเป็นนักการทูตและผู้สร้างสะพานไว้ภายในองค์กรที่เต็มไปด้วยวิศวกรอัจฉริยะ ที่มีความคิดเห็นของตัวเองอย่างแรงกล้า เขาขึ้นชื่อเรื่องการรับฟังอย่างตั้งใจ การตั้งคำถามที่ลึกซึ้ง และการสร้างฉันทามติร่วมกันในทีม เขามอบอำนาจและความไว้วางใจให้ผู้ใต้บังคับบัญชา และเชื่อมั่นว่าคำตอบที่ดีที่สุด มักจะมาจากความร่วมมือ ไม่ใช่จากคนเพียงคนเดียว บทเรียนนี้ทรงคุณค่าอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน นั่นคือ ผู้นำที่ถ่อมตน และส่งเสริมการทำงานร่วมกัน จะสามารถดึงศักยภาพสูงสุดของทีมออกมาได้ดีกว่า สี่. มองนวัตกรรมในภาพระยะยาว A long-term view on innovation ซุนดาร์ พิชัยมักจะพูดถึงเทคโนโลยีในฐานะที่เป็นการเดินทางระยะยาว เขาไม่ได้หมกมุ่นกับผลประกอบการในไตรมาสต่อไปเพียงอย่างเดียว แต่มองไปถึงผลกระทบของเทคโนโลยีในอีก ห้า สิบ หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า วิสัยทัศน์ระยะยาวนี้ คือเหตุผลที่ Alphabet ยังคงลงทุนมหาศาลในโครงการ Moonshots หรือโครงการเดิมพันสูงที่อาจจะเปลี่ยนโลกได้เช่น Waymo หรือ Verify ซึ่งวัดเป็นสิ่งที่มีความหมายมหาศาลในยุคปัจจุบัน นั่นคือ นวัตกรรมต้องเดินควบคู่กับจริยธรรมเสมอ ห้า. ความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Responsibility with Technology ซุนดาร์ พิชัยตระหนักดีว่าเทคโนโลยี โดยเฉพาะ เอ ไอ ที่มีพลังมหาศาลนั้น เปรียบเสมือนดาบสองคม เขาย้ำอยู่เสมอว่า Google ต้องพัฒนาเทคโนโลยีอย่างมีความรับผิดชอบ ดังที่เขาเคยประกาศไว้ว่า เอ ไอ นั้นมีความสำคัญเกินกว่าที่จะไม่ถูกควบคุม เขาเป็นผู้ผลักดันให้ Google ประกาศหลักการ เอ ไอ หรือ เอ ไอ Principles ที่ชัดเจนเช่น เอ ไอ ต้องเป็นประโยชน์ต่อสังคม ต้องไม่สร้างหรือเสริมอคติที่ไม่เป็นธรรม และต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้คน บทเรียนนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน นั่นคือ นวัตกรรมต้องเดินควบคู่กับจริยธรรมเสมอ ซุนดาร์ พิชัย คือผู้นำที่ผสมผสานความเข้าใจทางเทคนิคอย่างลึกซึ้งเข้ากับความเข้าใจในมนุษย์ได้อย่างลงตัว เขาได้นำพา Google และ Alphabet ผ่านช่วงเปลี่ยนทางที่สำคัญ ด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนว่าอนาคตคือ เอ ไอ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำให้เทคโนโลยีเป็นประโยชน์ต่อทุกคน และด้วยสไตล์ความเป็นผู้นำที่สุขุม และเน้นการร่วมมือ เขาคือบทพิสูจน์ว่าในโลกเทคโนโลยีที่หมุนเร็วที่สุด ผู้นำที่สงบ รอบคอบ และมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเพียงแค่ผลประกอบการ ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนต่อโลกได้เช่นกัน